สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอรีวิวเครื่องยิงบาร์โค้ด WINMAX Barcode Scanner สีขาว รุ่นน่าจะเป็น พี บี เอช ศูนย์ เจ็ด ดับเบิลยู สั่งซื้อจาก Lazada นะครับ เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบห้า แพ็กเกจที่ได้มานะครับ เป็น ตอนที่มาถึงเป็นกล่องใหญ่ประมาณนี้นะครับ ในกล่องใหญ่มีกล่องเล็ก นะครับ หุ้มมาด้วย วัสดุกันกระแทกหนึ่งชั้น ซึ่งก็สำหรับผมถือว่าเพียงพอ นะครับ แล้วก็ ตัวสินค้าที่มาถึง นะครับ เป็นเครื่องยิงบาร์โค้ดหนึ่งตัว ก็คือเครื่อง WINMAX ที่ผมพูดถึงนะครับ มาพร้อมกับ ใบรับประกัน นะครับ รู้สึกว่าระยะเวลารับประกันจะเป็นหนึ่งปีนะครับ ตามใบรับประกัน แล้วก็สายเคเบิล นะครับ ซึ่งติดมาอยู่ในถุงนะครับ ผมได้ทดลองใช้แล้วนะครับ วิธีการใช้เบื้องต้นก็ ต่ออุปกรณ์แบบนี้นะครับ เสียบสายข้างที่เข้าถูกรูให้มันเข้ารูที่มันต้องเข้านะครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี เสียบเข้าเครื่องคอม หลังจากที่เสียบเข้าไปประมาณสัก ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีนะครับ ไดรเวอร์ก็ติดตั้งตัวเองเสร็จนะครับ แล้วก็พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถกดเพื่อยิงเลเซอร์ได้นะครับ ลักษณะการทำงานของเลเซอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นตัวพิมพ์อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบ เข้าไปที่เครื่อง นะครับ เวลายิงก็ ประมาณนี้แหละครับ นะ ถ้าเกิดว่าเรายิงจาก อะไรก็แล้วแต่จากจากตัวบาร์โค้ดเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเป็นบาร์โค้ดที่เป็นเฉพาะตัวเลขนะครับ มันก็จะใส่เข้าไปเป็นตัวเลขเหมือนกับพิมพ์ผ่านคีย์บอร์ด แต่ถ้าเกิดว่าเรายิงเสร็จแล้วเนี่ยในตัวเลขอะครับเขามีการใส่เครื่องหมาย new line ก็คือเหมือนจะเป็น enter อะครับ ใส่เข้าไปด้วย นะครับ ตัวนี้ก็จะอ่านออกมาทั้งตัวอักษรตัวเลขที่อยู่ในบาร์โค้ดพร้อมกับเครื่องหมาย new line ดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านเขียนโปรแกรมแล้วก็ต้องการที่จะใช้ไม่ต้องห่วงว่าจะเป็น auto tab ท่านแค่เอา tab หรือ enter นะครับ ใส่เข้าไปในตัวรหัสบาร์โค้ดแล้วมันจะขึ้นบรรทัดใหม่ให้ท่านโดยอัตโนมัตินะครับ ทดลองใช้แล้วยิงได้หลายระยะนะครับ มุมที่รู้สึกว่าใน Lazada จะมีเขียนไว้บอกว่าต้องยิงมุม สี่สิบห้า องศา ผมลองยิงทุกมุมทั้งยิงตรงๆ ยิงเอียงๆ ยิง เฉียงๆ มันก็อ่านรู้เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นจัดว่าความแม่นยำในการอ่าน ค่อนข้างจะดีนะครับ สำหรับราคาเมื่อเทียบกับโมเดลอื่นๆ ที่สามารถอ่านบาร์โค้ดหนึ่งมิติเอ่อบาร์โค้ดหนึ่งมิติก็คือบาร์โค้ดบาร์แท่งธรรมดาครับได้เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ก็จัดว่าพอใช้ได้นะครับจนกว่าผมจะได้ทดลองใช้กับโปรแกรมที่ผมเขียนขึ้นว่ามันสามารถใช้งานจริงๆได้ดีแค่ไหนตอนนั้นผมจะโพสต์รีวิว อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลง สำหรับตอนนี้นะครับถือว่าผมค่อนข้างจะพอใจพอสมควรกับ บาร์โค้ดตัวนี้ ถ้าจะมีอะไรที่ผมรู้สึกว่า ประทับใจในแบบที่แปลกๆนะครับก็คือตัวสายเคเบิล สายเคเบิลเนี่ยครับข้างหนึ่งเป็น ยู เอส บี ธรรมดานะครับผมยังไม่ได้ test ว่ามัน ยู เอส บี มันมัน สองจุดศูนย์ หรือ สามจุดศูนย์ แค่ไอ คือคือใช้ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ได้หรือเปล่าหรือ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ได้หรือเปล่านะครับแต่ข้อพิเศษคือไอหัวเนี่ยครับ หัวที่ติดอยู่กับตัว reader เอ่ออยู่กับตัวอ่านนะครับ ตรงหัวเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า อย่างที่เรารู้จักกันในชื่อของสายแลน นะครับ นั่นหมายความว่าหัวข้างหนึ่งเป็น ยู เอส บี หัวข้างหนึ่งเป็นสายแลน อันนี้เนี่ยผมเคยเห็นมาก่อนนะครับเคยเคยทำเล่นมาก่อนด้วยการคือสายข้างในครับเราก็สลับกันนะครับให้มันตรง ขั้วมันไม่ให้สายไฟเข้าสาย Data ก็พอแล้วทีนี้ หัวของ ยู เอส เอ่อขออภัยครับหัวของ อาร์ เจ สี่สิบห้า เนี่ยครับเวลาที่เราใส่เข้าไปมันจะมีไอ้ลิ้นที่กันหลุดนะครับของสายแลนเนี่ยเวลาเราเสียบเข้าไปปุ๊บมันจะดังแต๊ก แต่คราวนี้ถ้าเราดึงเฉยๆมันจะไม่ออกเราต้องบีบหัว ใช่ไหมครับแล้วก็ดึงมันถึงจะออก แล้วอุปกรณ์ตัวนี้ สังเกตนะครับมันไม่มี ช่องให้ใส่นิ้วเข้าไปเพื่อที่จะบีบไอ้หัวลิ้นของ อาร์ เจ สี่สิบห้า เพื่อดึงสายออก นะครับ แปลเป็นไทยง่ายๆถ้าเกิดว่าท่านเสียบสายเข้าไปแล้วท่านจะเอามันออกมาไม่ได้ นะครับวิธีที่จะเอาออกผมเข้าใจว่าต้องเปิดฝาตัวนี้ซึ่ง ไอ้ใบสติกเกอร์ warranty ติดอยู่นี่ถ้าท่านเปิด warranty หมดนะครับแล้วตัวเอกสาร warranty ก็บอกว่า เอ่อขออภัยครับตัวเอกสารรับประกันก็บอกว่า เอ่อการรับประกันนั้นรับประกันที่ตัวเครื่อง นะครับคือใช้ใช้อยู่แล้วมันพังไม่รวมถึงน้ำท่วม ไม่รวมภูเขาไฟระเบิด ไม่รวมการใช้งานที่ผิดอย่างเช่นแทนที่จะกดยิงแบบนี้ก็เอาไปทุบ นะครับถ้าอย่างนั้นควรจะพัง เอ่อไม่รวมกรณีที่ใช้ในสถานที่ที่ไม่ควรจะเอาไปใช้อย่างเช่นเอาเข้าไปยิงในตู้แช่แข็งแล้วมันพังนะครับอันนั้นรับประกันไม่รวม เขาจะรับประกันกรณีที่ยิงยิงในธรรมดาแล้วมันเจ๊งนะครับ คราวนี้ไอ้ตรงเอกสารรับประกันเนี่ยครับเขาก็บอกว่าเขารับประกันก็จริงนะแต่เขารับประกันตัวเครื่องไม่ใช่ตัวสาย แต่หลังจากที่ท่านเสียบสายเข้าไปท่านจะดึงสายไม่ออกนั่นหมายความว่าไงครับถ้าสายพังท่านจะทำไง ท่านอาจจะต้องส่งไอ้เครื่องเนี่ย ไปที่ศูนย์เพื่อเอาสายออก นะครับ เพราะว่าท่านท่านท่านแค่เอามันแค่เอามันไม่ออกนะครับ มันไม่สามารถกดลิ้นลงไปของสายนี้ได้ ดังนั้น อันนั้นก็คงจะเป็นอะไรสักอย่างที่ผมรู้สึกข้องใจนะครับ คือคือผมก็รู้สึกว่าเข้าใจได้ กรณีที่เขาจะเลือกใช้ สาย อาร์ เจ เป็นหัวนะครับ เพราะสาย อาร์ เจ มันมันทำได้ยาวแล้วมันก็ราคาค่อนข้างจะถูกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าซื้อหัว ยู เอส บี มาเนี่ย แล้วก็ทำเป็นสาย อาร์ เจ สี่สิบห้า เนี่ย อย่างเงี้ย ทำยิ่งยิ่งผลิตเยอะๆนะครับ ยิ่ง ประหยัดต้นทุนได้มากนะครับ ซึ่งผมผมไม่เดือดร้อนอะไร แต่รู้สึกข้องใจในแง่ที่ว่าเหมือนที่เสียบเข้าไปแล้วมันถอดไม่ได้ นะครับ นอกจากนั้นการใช้งานเบื้องต้นยังดูจัดว่าโอเคนะครับ ค่อนข้างจะคุ้ม ราคา สำหรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ อย่างที่บอกไปซื้อเมื่อ เอ่อ สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ดูจากกล่องเป็นภาษาจีน Made in China น่าจะ Made in China ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สรุปว่าวิดีโอนี้ผมตั้งใจเพื่อที่จะให้ท่านที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อเครื่องยิงบาร์โค้ดแล้วคิดว่าเครื่องยิงตัวนี้มันถูกดี ซึ่งตอนนั้นที่ผมดูใน Lazada มันถูกที่สุดนะครับ น่าจะใช้ดีหรือเปล่า และท่านกำลังสงสัยนะครับ ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับ เสี่ยงดวง เพราะตอนนั้นไม่มีใครรีวิว เมื่อซื้อมาแล้วผมก็ลองใช้งานดู แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อดีไหมนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ